กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะโยคะท่ายืนก้มตัว สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูเนยกันอีกแล้วละค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูเนยก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะดีๆมาให้เด็กๆได้ทำกันเหมือนเดิมนะคะ และกิจกรรมที่คุณครูเนยนำมาให้เด็กๆทำในวันนี้นั่นก็คือ โยคะท่ายืนก้มตัวนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำโยคะท่ายืนก้มตัวนะคะ ให้เด็กๆมาวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ โดยการนั่งท่าขัดสมาธิใช้มือทั้งสองข้างวางไว้บนหัวเข่า จากนั้นหายใจเข้าหายใจออกช้าๆนะคะ เด็กๆทั้งหมด 10 ครั้งเลยนะคะ เมื่อวอร์มร่างกายเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปลี่ยนท่ามาอยู่ในท่ายืนตรงแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะค่อยๆก้มตัวลงช้าๆนะคะ ให้มือทั้งสองข้างแตะลงที่พื้นนะคะ ที่สำคัญห้ามให้หัวเข่าของเด็กๆงอเด็ดขาดเลยนะคะ แต่หากเด็กๆไม่สามารถนำมือไปแตะลงที่พื้นได้ ก็ก้มลงเท่าที่เด็กๆจะก้มได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆค้างไว้ในท่านี้เลยนะคะ นับ1ถึง5ในใจเบาๆช้าๆนะคะ เด็กๆ และเมื่อเด็กๆนับครบถึง5แล้ว ให้ค่อยๆยืดตัวขึ้นมาอยู่ในท่ายืนตรงเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง10ครั้ง เด็กๆไม่ต้องรีบเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ใจเย็นๆค่ะ เมื่อเด็กๆทำโยคะท่ายืนก้มตัวนะคะ ครบทั้งหมด 10 ครั้งแล้ว ให้เด็กๆกลับมานั่งในท่าขัดสมาธิเหมือนเดิมนะคะ เพื่อเป็นการวอร์มร่างกายหลังจากทำกิจกรรมเสร็จนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมที่คุณครูเนยนำมาให้ทำกันในวันนี้สนุกไหมเอ่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลภายในครอบครัว มาทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กๆก็ได้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เด็กๆจะได้พัฒนาร่างกายในการใช้มือทั้งสองข้าง ค่อยๆก้มตัวลงไปดันที่พื้นนั่นเองค่ะ ด้านสังคม ถ้าหากเด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลภายในครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กๆ เด็กๆก็จะมีไมตรีและปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และด้านสติปัญญานะคะ เด็กๆจะได้มีสมาธิความตั้งใจในการทำท่าโยคะนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนยขอฝากไว้เพียงเท่านี้ วันต่อไปเรามารอดูกันนะคะ ว่าคุณครูเนยและคุณครูทุกท่าน จะเตรียมกิจกรรมอะไรไว้ให้เด็กๆอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย